สวัสดีครับ ผมศิระครับ และวิดีโอนี้จะพูดถึงสาย HDMI สี่ แบบที่ผมเคยใช้มานะครับ ทั้ง สี่ แบบผมซื้อเองใช้เองนะครับ แต่ว่าครั้งนี้จะพิเศษกว่าทุกครั้งตรงที่เรามีของมาแจกด้วยครับ เป็นของที่ได้รับการสนับสนุนมาจาก MoA Camera Equipment and Rental นะครับ ซึ่งนอกจากจะแจกแล้วก็ไปอุดหนุนไปซื้อสายได้นะครับ ขึ้นลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะครับ โอเค สาย สี่ แบบ สาย สี่ แบบที่ว่าเริ่มที่แบบแรกนะครับ ก็คือสายแบบทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นสายที่ จะแข็งๆหนาๆหน่อย อันนี้ก็จะเจอได้ทั่วไปแถมมากับทีวี แถมมากับเครื่องเล่นมีเดีย หรือว่าอาจจะแถมมากับกล้องบางรุ่นนะครับ ถัดมาก็จะเป็นสายที่อ่อนกว่าเมื่อกี้นิดนึง มีความยืดหยุ่นสามารถที่จะดัดได้ง่ายกว่านะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ดัดได้มากนะครับ ด้วยความที่มันหนาแล้วก็มีแรงตึงพอสมควรเหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นสายที่จะเส้นเล็กลงไปอีกนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นเลยนะครับ อยากจะดัดจะงอยังไงเนี่ยมันก็ทำได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็สุดท้ายที่จะพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็คือเป็นสายแบบ ribbon นะครับ อันนี้บางเฉียบเลยเหมือนกระดาษสามารถพับได้ อยากจะดัดแบบไหนม้วนหรือว่า ยังไงก็ ทำได้หลากหลายเลยนะครับ สายที่อ่อนกว่าก็จะทำให้เราเนี่ยเก็บสายได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็ทำให้ setup ของเราให้กล้องของเราเนี่ยดูเรียบร้อยขึ้น แล้วก็ ไม่ได้มีสายระยงระยาง ซึ่งการที่สายมันระยงระยางเนี่ย นอกจากมันจะดูไม่เรียบร้อยแล้ว มันก็ยังเป็นการเพิ่มโอกาส ที่จะไปเกี่ยวอย่างอื่นนะครับ ระหว่างที่เราถ่ายถ่ายไปแล้วสายมันยื่นออกมาไปเกี่ยวกล้องคนอื่น ไปเกี่ยวแขก ไปเกี่ยวอุปกรณ์อื่นๆ ก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับ และการเลือกสายชนิดต่างๆเนี่ยก็มีความสำคัญมากโดยเฉพาะเมื่อขึ้น gimbal ครับ เพราะว่าเมื่อไปอยู่บน gimbal แล้วเนี่ย ถ้าเราใช้สายแข็งเนี่ย สายอันที่เป็นสายทั่วไปเนี่ย ก็จะเห็นว่า แค่ไปโดนมันนิดเดียวเนี่ย ก็จะส่งผลกระทบไปถึงกล้องแล้วนะครับ ทำให้กล้องโยก อันนี้ในตัวอย่างที่ผม balance กล้องกับ gimbal ไว้ แต่ไม่ได้เปิดตัว gimbal นะครับ เพื่อให้เห็นว่าการที่เราไปโดนสายเนี่ย ส่งผลกระทบไปถึงตัวกล้องมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถัดมาเป็นสายเกือบอ่อน อ่า ก็คือเป็นสายที่อ่อนลงมาจากสายปกติเนี่ย มันก็จะมีความยืดหยุ่นมากกว่า แต่ว่าเมื่อเราไปโดนสายเนี่ย มันก็ยังส่ง ผลกระทบไปที่กล้องค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ถัดมาเป็นสายอ่อนนะครับ อันนี้จะเห็นว่าอ่อนตัวค่อนข้างมากนะครับ ให้ตัวค่อนข้างเยอะ สามารถที่จะเก็บให้เรียบร้อยได้ แล้วก็ ต่อให้เราไปโดนมันเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยส่งผลกระทบไปที่กล้องมากเท่าไหร่นะครับ สุดท้ายก็คือสาย ribbon นะครับ จะเห็นว่าสาย ribbon ก็ ให้ตัวได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เราโยกไปโยกมามันก็ไม่ค่อยส่งผลกระทบไปที่ gimbal เท่าไหร่นะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของความทนทานนะครับ จากประสบการณ์ที่ใช้มาเนี่ย ส่วนมากที่สาย HDMI จะพังเนี่ย จะเป็นพังตรงหัวมันนะครับ เพราะว่าบางทีเราใช้แล้วอาจจะเกิดการกระชาก หรือว่า มีการกระแทกทำให้หัวเนี่ยมันหักหรือมันเบี้ยวไป อันนี้จะบอกว่าตั้งแต่ใช้มาสายที่หักง่ายที่สุดจริงๆคือสายแบบแข็งเนี่ยแหละครับ เพราะว่าด้วยความที่ มันไม่ยืดหยุ่นเนี่ย มันก็มีโอกาสที่เราจะ ไปกระชากไปโดนมัน แล้วมันก็จะทำให้หัวหักได้ง่ายกว่าสายแบบอื่นนะครับ แต่ว่าสายแบบ ribbon เนี่ย ส่วนหัวของมันกับส่วนสายเนี่ย มันเป็นคลิปล็อกนะครับ พอถ้าเกิดสมมติเราไปเผลอไปโดนไปกระชากสายมันก็จะหลุดออกมาครับ มันจะไม่ได้ดึงให้หัวหักไปด้วย ก็เสียบสายกลับเข้าไปใหม่แล้วก็ล็อกก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมครับ สรุปข้อดีข้อเสียของสายแต่ละประเภทนะครับ สายแบบแข็งธรรมดาเนี่ยก็มีข้อดีคือราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไป และก็จะสามารถหาซื้อในความยาวที่ค่อนข้างยาวอย่าง ห้า เมตร สิบ เมตรเนี่ยยังหาได้ไม่ได้ยากมากนะครับ ข้อเสียก็คือมันแข็ง <laughs> แล้วก็ มันถ้าเอามาใช้กับกล้องเนี่ย โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราจะแค่ต่อจากกล้องเข้า monitor เนี่ย มันจะเก็บสายยาก แล้วก็อาจจะ มือไปโดนง่ายทำให้สายหักได้อย่างที่บอกไปนะครับ ถัดมาเป็นสายเกือบอ่อนนะครับ สายเกือบอ่อนก็ ข้อดีก็คืออ่อนกว่าสายแบบแรกทำให้เราเก็บสายทำให้เรียบร้อยกว่าได้นะครับ ข้อเสียก็คือราคาแพงกว่านะครับ ที่เคยเห็นก็มีขาสายขนาดสั้นๆขายสำหรับแค่สักหกสิบเซนเอาจากกล้องเข้า monitor ได้ ก็จะไม่เกะกะมากนะครับ ถัดมาเป็นสายอ่อน สายอ่อนเนี่ยข้อดีก็คือมันอ่อนมันเก็บ สามารถจัดเก็บสายได้ง่าย มือพลาดไปโดนมันก็ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เอาขึ้น gimbal เนี่ย จะไม่ได้เป็นภาระกับตัว gimbal มากนะครับ ข้อเสียก็คือมันหาซื้อยากแล้วก็ ราคาค่อนข้างแพงนะครับ แต่ว่าตอนนี้หาซื้อไม่ยากแล้วขายของหน่อย ก็คือไปซื้อได้ที่โมเอนี่แหละ และสายแบบ ribbon นะครับ ข้อดีก็คือมันเบาแล้วมันก็บาง สามารถที่จะ พับเก็บแปะไปตามกล้องต่างๆได้เนี่ยได้ดีเลยนะครับ ซึ่งสายแบบอื่นอาจจะยังทำไม่ได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ความทนทานอย่างที่บอกไปว่า ต่อให้มันโดนกระชากเนี่ยมันก็จะแค่หลุดมันจะไม่ได้ทำให้หัวหักนะครับ ข้อเสียคือมันหาซื้อยากแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงเลยครับ และ ถ้าเราไม่ได้เก็บสายดีๆเนี่ยด้วยความหนาของมันเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ และมันก็จะเป็นหนาๆบานๆใหญ่ๆ แล้วก็แกว่งไปแกว่งมาได้ อาจจะไม่เรียบร้อยเท่ากับสายที่เป็นกลมๆปกตินะครับ และสุดท้ายข้อเสียของสายแบบนี้ก็คือ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่เฉพาะล็อตที่ผมใช้มาหรือเปล่านะครับ ตามสเปคเนี่ยมันส่งภาพ โฟร์ เค ได้ แต่เมื่อใช้จริงแล้วเนี่ยมันส่งได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ถ้าใครจะซื้อสายชนิดนี้ไปเพื่อเอาไปใช้กับ external recorder เนี่ยก็ไม่แนะนำให้ใช้ครับ เพราะว่า มีปัญหาค่อนข้างที่จะ <laughs> เยอะนะครับ ซึ่งสายอื่นๆ ทั้งสายแบบธรรมดาสายเกือบอ่อนสายอ่อนไม่มีปัญหานะครับ สามารถที่จะส่งภาพ โฟร์ เค ได้ปกติบันทึกได้ปกติครับ และสุดท้ายก่อนจะจบ video นี้ครับ ก็เป็นช่วงเวลาของการแจกของสักทีนะครับ ก็สนับสนุนโดย MoA Camera Equipment and Rental นะครับ ถ้าใครยังไม่อยากจะรอของแจกหรือว่าจะใช้เดี๋ยวนี้ก็ไปซื้อได้เลยนะครับ ที่เพจนี้นะครับ ขึ้นไว้ให้ เป็นสาย HDMI แบบอ่อนนะครับ เป็นสายหัวใหญ่ สอง หัว สองด้าน หนึ่ง เส้น แล้วก็เป็น HDMI หัวใหญ่ด้านหนึ่งกับอีกด้านหนึ่งเป็นหัว micro อีก หนึ่ง เส้นนะครับ รวมเป็น สอง เส้น แจก สอง คนนะครับ ก็กติกาคือ คอมเมนต์ใน video นี้นะครับใน YouTube แล้วก็เขียนวงเล็บมาด้วยว่าจะเอาสายอยากจะได้สายแบบหัว full size ไป full size หรือว่าเป็นหัว full size ไป micro HDMI นะครับ และเดี๋ยวผมจะสุ่มแจกนะครับ กติกามีแค่นี้เอง และนี่ก็คือทั้งหมดของ video ในวันนี้ครับ เราเจอกันใหม่ใน video หน้า สวัสดีครับ